ว่าลูกจะรู้สึกยังไง
นั่นสิเพคะโดนใส่ร้ายชัดๆเลยอ่ะ
พี่
ดูสิใบไม้ใบหญ้าเต็มไปหมดเลยเพคะ
นี่พอแล้ว
ไอ้เผือก
วันนี้พี่ทำมาทั้งวันแล้วนะพักบ้างก็ได
ไอ้เผือก้ เร็วๆจะไปไหมเนี่ย
บอกให้พอแล้วไง
อุ้ยเฮ้ย โห ไอ้เผือก ผู้หญิง
ใครอ่ะ หน้าตาแปลก
สงสัยก็ครึ่งคนครึ่งสัตว์เพคะ
เผือก
เหมือนไม่ได้ยินว่าที่ไปไหน
มันไม่เหมือนคนกันเลย
รูปร่างไม่เหมือนมนุษย์เลยเนาะ
ไม่เหมือนเลยเพคะ
มาจริงจริง ไอ้เพื่อน
พะยะค่ะ
มึงเห็นผู้หญิงไหม
เห็น
สวยไหม
คนไหน
คนแรกเนี่ยกระโปรงมันบานเนี่ย
อะไรชื่อเหลืองอะ
ก็สวย แต่กูชอบคนแรก
อะไรคนสองอะ
ไอ้มึงไงมึงจะหนีอย่างเดียวไงวะมึงเอาผู้หญิงกลับไปด้วย
โอ้ เอาไปเป็นภาระมันแก่แล้ว
อย่าเรียกมากเลยเดี๋ยวไปคุยกัน
ไปคุยไปจีบกันเลย
เดี๋ยวไปพูดกันข้างหลังลงมึงอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
อ๋อสวยจริงๆเดี๋ยวก่อนนะ คุณชื่อว่าอะไรอ่ะ
อ๋อฉันเหรอจ๊ะฉันชื่อว่าขวัญ
จ้ะ
ฉันชื่อนกจ้ะเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
ชื่อนก
ใช่
โห นี่เป็นคนเฝ้าสวนด้วยเหรอ
ใช่จ้ะ
ตั้งแต่เขาเจ้าเกิดมานี่ไม่เคยเห็นคนเฝ้าสวนจะสวยอะไรขนาดนี้เลย
โอ้
มองยังไงก็สวยสวยไปหมดเลย
ขอบคุณนะจ๊ะที่ชม
ชอบเอางี้ดีกว่าไอ้เงินเดือนคนเฝ้าสวนเนี่ยมันเยอะไหมถ้าเงินเดือนมันน้อยเดี๋ยวมาเป็นเมียพี่เทพฤทธิ์รับรองอยากจะได้เท่าไหร่ขอมาเลยเอาไหม
นี่ อย่ามาทำหยาบคายที่นี่นะออกไปได้แล้ว
อ้าวพูดดีๆมีไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอม
ดื้อ
ดื้อ
ดื้อ ให้พูดอีกคำหนึ่งอยากสุขสบายก็มาเป็นเมียพี่จะว่ายังไง
นี่บอกว่าทำหยาบคายไงหน้าตาไม่ดีใจไม่ดีอีกหลีกทางไป
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจ
คุณเล่นทำไมเนี่ย
เธอเสนอหน้าหน่อยรักเธอเกินรอ
อย่าเข้าไปนะ
ไม่น้อยหน้าใคร จะเป็นแค่ความคองปกป้องเรื่อยไป ไม่ยอมให้ใครมาเกี่ยว
นี่
แม่คุณ
โอ๊ยเสียงดังมาก
ขอเป็นดาวร้ายในหัวใจเธอ โอ้ บางผมช้ำ
ไหวไหมเนี่ย
พระเอกมาเที่ยวแก้มแดงจะแกล้งให้คุณ
ขาดเลยอ่ะ
เชื่อไหมแม่คุณฉันโหดกว่าใคร
อย่ามายุ่งนะ ไม่เจ็บหรอก
ถ้าน้องรักกับพี่ น้องนี้จะพานพี่พาไปพาน เดิน
เจ้าเล่ห์
ลูกเล่นดีอย่างนี้นี่เองถึงว่าเราผู้หญิงเยอะแยะ
เจ้าชู้อย่างนี้ใครก็จะชอบ
ปากดีมากนะ
อะไร นี่อย่าเข้ามานะไม่ชอบ
อย่าหนีพี่ไป นะแม่สาวชาวป่า พี่ไม่ได้รันลาจะเลีย
หลีกทางฉันไป
พอ พี่เจอปุ๊บน้องพี่ก็รักปั๊บ
น่าเกลียด
อยากชวนน้อง ไปกินตับ ตับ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 
ทุเรศ
จะไปไหมล่ะ
ไม่ไป
อีนี่สู้ซะด้วย
มายุ่งกับฉันนะ
ชอบกินตับ
ไว้ใจไม่ได้
พอพี่เจอปุ๊บพี่ก็รักปั๊บอยากชวนไปกินตับไปไหม
ไม่ไป
ไม่ว่าตับเป็ดหรือว่าตับไก่
นี่
ไอตับในไหน
หลีกไป
พี่ก็ไม่เกี่ยงอะไรล่ะ จะเลือกที่ดินเนอร์ให้เธอถูกใจมาไปกินตับไตบนเตียง
หยุดพูดนะ
ไม่หยุด ไม่ไหนวะ ไม่นะเนาะ
เฮ้ย อย่าเข้ามานะ ฟังคำพี่ชายหัวใจแทบหยุด
ยอมไหมล่ะ
แม่สาวอยุธยา จะให้เราเข้าวิวา
อะไร
มาชวนลันลา ต้องเลี้ยง
แข็งแกร่งเหรอ
อย่ามาก้าวร้าวลบหลู่หมดแรงอ่ะ ไม่อยากเป็นคู่นอนเคียงไป
ก็ยอมไง ไป
เอาแล้วครับ ตกลงกันด้วยคำพูดไม่รู้เรื่องเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาหน้าตาเลอะหมดแล้วโอ้ โอ้ ย เอาเฮ้ย ไอ้คู่นี้ต้องเป็นอะไรกันแน่เลย โอ้
ไอ้บ้า ดูเพื่อนมึง จบมาทำไม หมดแล้ว
เอา เฮ้ยไอ้นั่นอยู่ไม่ได้ต้องหนีนะครับโอ้โห ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง เสียงร้องของขวัญชนก เอา โอ้ย
ขวัญชนก
ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับพี่น้องชมการแสดงกันไปเรื่อยๆเลยครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาละครับ
ช่วยด้วย
เฮ้ย โอ้โห นี่เปลี่ยนชุดเลย โอ้โห
เฮ้ย หมดแล้ว มึงขวางทางกูทำไมอ่ะ
แล้วมึงเป็นใครเนี่ย
ไอ้เผื่อแป๊บนึงเดี๋ยวคุยก่อนมาขวางผู้หญิงเรา มาขวางทางกูทำไม มาขวางทางกูทำไม
มึงไปชนอะไรมาเนี่ย
อยู่เล่นจริงจังปากเปิดอยู่
มึงเป็นใครเนี่ย
มันยาย
หาหมอมั้งนะมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหงือกเลือดแล้ว
สุดจะอธิบายเลยเต๋าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุยก่อน เฮ้ยมาขวางทางทำไมอ่ะ
มึงเป็นใคร
ผู้หญิงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นแฟนกูสองคน
เป็นแฟนมึงเหรอแล้วทำไมต้องปั้มเขาด้วยทำไมต้องวิ่งไล่ด้วยอ่ะ
เอางี้ดีกว่ากูเริ่มจะทนไม่ไหวกับมึงแล้ว
เอา
หลีกทางกูไปซะ
แล้วยังไงต่อ
กูทนไม่ไหวแล้วนะ
กูก็ทนไม่ไหวเหมือนกันอะ
อ่ะโถ่เอ้ย
อะไรอ่ะไอ้บ้า
มึงอยู่เฉยๆก่อนได้ไหมเนี่ย ไอ้นี่
ถ้าเขาต้องการอ่ะ
จะบอกให้นะนี่ในหลวงผู้ชายคนนี้แหละที่มีชื่อว่าพี่เทพฤทธิ์
วันนี้เหรอ
เป็นพี่ชายของเราเทพทาน
หมด เล่น
แล้วจะทำยังไง
ไม่ต้องใช้กำลัง
ให้สู้เลยป่ะ
เอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราชก็แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กลัวแล้วก็หนีกลับไปเอง
ได้
ลองดู
เฮ้ย
อะไร
ไป
ไปไหน
ไปซะ
กูไม่ไป
ไม่อยากเจ็บตัวไป
มึงอ่ะถอยไปดีกว่า
ไม่อยากเจ็บตัวไป
ถอยไป
ไปไม่อยากเจ็บตัว
ไปไหนวะ
ไป กูไม่อยากเจ็บตัว
ถอยกูไป
กูไม่ถอย
ถ้าไม่ถอยไอ้เพื่อนเอามีดมา
ขา เอาเหรอ
เอา
แน่จริงใช่ไหมโอ้โหได้แล้วทั้งนั้นองค์เทพพระราชเสด็จแล้ว
ครับขอได้ยินว่าองค์เทพราชเสด็จนะครับ
เขามาทางโน้น
ครับ
มาทางโน้นมาทางโน้นมาทางโน้น มาทางโน้นมาทางโน้นมาทางโน้น
เดี๋ยว ไอ้เทพราชมึงมาทางไหน
ทางโน้น
มาทางนู้นใช่ไหม
เออ
ดี กูจะได้ไปทางนี้
ไป
ฝากไว้ก่อนนะ เฮ้ย
กางเกงเนื้อหางกระแต
ไอ้เพื่อน มึงอะไรเนี่ย แป๊บนึงกูคุยกับเพื่อนแป๊บ มึงทำแบบนี้ทำไม กูถามว่ามึงทำแบบนี้ทำไม มึงไม่อายเขาไงแล้วมึงจูบอะไรจริงจังอ่ะ แล้ว จูบไม่เคืองไม่โกรธเลย หนวดมึงอ่ะกูจะกระจี้
เอาก็มึงคนบอกเองอะเอสบอกให้กูไว้หนวดให้เป็นตัวต่อกูเสียว กูก็ไว้มึงแล้วนี่ไงเอส
ลามก ตอนแรกมึงตกลงกูว่าไง จะไม่พูดจะไม่อะไรแล้วมึงมาทำแบบนี้มันเสียชื่อเนี่ย
อะไร เสียชื่ออะไรแม่เขาก็รับมันได้จริงไหม
รับได้อะไรอย่ารับไม่ได้หรอกทำแบบนี้
ใครบอก
เอางี้นะ มึงผิดคำสัญญาตอนแรกเนี่ย มึงฟังกูนะ มึงกับกู เลิกกัน เดี๋ยวกูจะไปมีใหม่ด้วย
มีตีด้วยนะ
กระเทยโสด
ใช่แหละ อะไรกูก็ไม่เคยดี มึงหาเรื่องเลิกกูตลอดอ่ะ กูรักมึงได้ตลอดเอสพ่อแม่กูก็รับรู้ เข้าบ้านกี่ครั้งกี่ครั้งเขาก็เห็นนะบ้างไงยอย แต่มึงอะเคยไหม เคยที่จะรักษาน้ำใจแขกกูบ้างไหม มึงเลิกกูไปกูก็ตัดมึงไม่ได้มึงไปกี่ทีมึงก็เสือกกระสนก็มาหากูตลอด ตัดใจไม่ได้กูรักมึงไงเอส คนมารักกับแม่ทำไมไงได้
เอาแล้ว สารเลวที่สุด หน้ามือเป็นหลังตีนเลย
ผู้ชายคนนี้ใช้ไม่ได้เลยนะแม่เนอะ ไปเหอะมึงอ่ะ
ดูไกลๆนะดูเละเทะนะ
แก่กู
พอใกล้แล้วดูไม่ได้เลย
พี่แบงก์ก็ยังหยอกอ่ะ
มืออยู่นี่
มือ
หลังเป็นอะไรหลัง
ฮะ นอนทำหนังสือพิมพ์
ไม่ใช่เขาหมายถึงไอ้สองตุ่มเนี้ย
กูสกปรก
ไอ้โซโก้
เอส
มีอะไรกันก็หัดใช้ผ้าปูที่นอนบ้างสิวะ
กูไม่เคยใช้ผ้าปูที่นอนไม่เคยที่นอนเลย
อะไร
เสือวัด บิด
ใครมารับหรือเปล่า
ไม่ใช่เอสไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วกลับเถอะ
มันทิ้งไปแล้วอ่ะ
ไป ลงหม้อได้แล้ว
ใช่ไหมนาค
ไปแล้วนะพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
ไม่ถึงปลาร้า
พี่เต่าดีค่ะ
ครับ
เอส
เออ
ไปแล้วนะ
โชว์สะบักคุณแน่ นี่เป็นเหมือนกันเลย
ชมดชมอย เดี๋ยว
คนที่ช่วยไว้นะ
ก็ขวัญชนกนั่นแหละเราจำเสียงได้แล้วที่ผ่านไปนี่ก็คือขวัญชนกไม่ใช่ใครเลย
อ้าว
ลองไปเรียกดูก่อนน่าจะอยู่แถวนี้
เธอ